จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเข้าสวนคือเก่าจ้ะ หาแนวกินพี่น้อง ส่ำย่างตลาดสด แต่ว่าสดกว่าตลาดจ้ะพี่น้อง <laughs> อยากหยังก็เข้ามาสวนเฮาจ้ะ เป็นกะหล่ำปลีจ้ะ ชุดนี้บางหัวก็พอตัดแหละพี่น้อง วิธีเบิ่งที่กะหล่ำปลีที่พอตัดก็คือบีบเบิ่งล่ะพี่น้อง เอามือเฮาจิ้มๆ เบิ่ง กดเบิ่ง มันแข็งๆ ก็คือพอตัดได้แล้วจ้ะ ก็คือมันห่อแน่นแล้ว ถ้ามันยังหลมๆ อยู่ก็อย่าฟ้าวตัดพี่น้อง กับวิธีเบิ่งก็มันสิขาวๆ แล้วนะจ๊ะ หัวมันก็คือพอกินแล้ว มื้อนี้สิลองเอาไปชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง มีอยู่แข็งๆ อยู่หัวหนึ่งจ้ะ กะหล่ำปลีนี่ หลายคนถามว่าปลูกช่วงร้อนๆ สิห่อบ่ ก็ห่อคือกันเด้อจ้ะ แต่ว่าก็สิห่อช้าแหน่ อันนี้ปลูกช่วงหน้าฝนจ้ะพี่น้อง ก็ห่อคือกันจ้ะ ยังบ่ทันฮอดหนาวอยู่นี่พี่น้อง ห่อแล้ว ห่อให้กินแล้วจ้ะ หัวก็ถือว่าใช้ได้อยู่ระดับหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้อง ปลูกใส่กระถาง 12 นิ้วจ้ะนี่ เดี๋ยวสิพาเอาไปชั่งกิโลเบิ่งพี่น้องว่ามันสิหนักบ่ แต่ว่าบายเบิ่งจับเบิ่งก็รู้สึกว่าหนักอยู่จ้ะ ไปตัดผักกาดดอกต่อพี่น้อง เพิ่นเอิ้นจั่งใดล่ะ กะหล่ำดอกแม่นบ่จ้ะนี่ กะหล่ำดอกเนาะ สิปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นจ้ะพี่น้อง ปลูกบ่พร้อมกัน เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อการขาย เวลาผลผลิตออกเฮาก็สิกินทันนะจ๊ะ ปลูกใส่กระถางคือกันพี่น้อง กระถางเบอร์ 10 นิ้ว 12 นิ้วก็แล้วแต่ อันนี้สิมีบักหอยมาเลียพี่น้อง หอยเดื่อหน่วยใหญ่ๆ จ้ะ มาเลีย มันก็เลยบ่งาม สามหัวก็สิเต็มกะต่าแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บบักเขือเทศไปใส่นำจ้ะ สิผัดพี่น้อง ผัดใส่หมู ผัดผักใส่หมู นี่ เดี๋ยวเป็นคลิปรุ่นจั่งสิผัดให้พี่น้องเฮากิน สิผัดวุ้นเส้นนำจ้ะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว นี่แหละจ้ะพี่น้อง ของสดๆ ในสวนเฮา มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ละจ้ะ เก็บกินไปเรื่อยๆ พี่น้อง สำหรับกะหล่ำสิได้กินไปยาวๆ เลย จนกว่าเฮาสิขี้คร้านใส่ปุ๋ยต่อ ขี้คร้านหดน้ำพู้นล่ะ เพราะว่ามันสิออกลูกให้กินไปเรื่อยจ้ะ กะหล่ำปลีกับบรอกโคลีเด้อพี่น้อง มันสิออกลูกให้กินไปเรื่อยๆ แต่ว่ากะหล่ำดอกนี่บ่แน่ใจ คือไปสัมภาษณ์สวนเพิ่น เพิ่นว่ามันบ่ออกลูกต่ออีกจ้ะ สำหรับกะหล่ำดอก มาชั่งเบิ่งพี่น้อง หัวน้อยๆ นี่จ้ะ 6 ขีดเกือบ 7 ขีดพี่น้องนี่ แนมเห็นบ่น้อ หนักตึงเลยจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ พาเข้าสวนเก็บผัก คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า